วันนี้พาชาลอตมาเล่นที่ Kidzoona อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ตอนนี้นั่งถ่านางอยู่ข้างนอกให้นางเล่น 2 ชั่วโมง มื้อนี้ได้บัตรเข้าฟรีพร้อม ผู้ใหญ่บัตรหนึ่ง แต่ว่าปกติออยก็บ่ค่อยเข้าอยู่แล้ว ให้แฟนออยเข้า ออยก็เลยมานั่งตอบหมู่อยู่ข้างนอก ไล่ตอบหมู่เพิ่งเสร็จ ก็เลยแวะเข้าไปเบิ่งข้อความ เอ้า พี่มาร์คบอกให้เฮ็ดคลิปว่าซั่น ก็เลย อ๋อ ก็เลยถ่ายคลิปนี้เลยเด้อค่ะเด้อ นั่งถ่าชาลอตอยู่ข้างนอก เพราะว่าถ้าผู้ใหญ่เข้าไปก็ต้องเสีย 100 แน่ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 50 บาท เคยเข้าไปอยู่ ตอนแรกๆ ก็ตื่นเต้น แต่ตอนนี้เบื่อแล้วค่ะ ขี้คร้าน แต่ว่าชาลอตนี่บ่เคยเบื่อ นางมักตลอดเวลา นั่งถ่านางอยู่ข้างนอกนี่แหละ เดี๋ยวพ่อใหญ่ลาวย่างไปซื้อไอติมมาให้ เดี๋ยวสิได้กินไอติม มาเทื่อใดได้กินแต่ไอติม ของมัก ไอติมกินตลอดเวลา